สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนู๋นิปุณณ์พาโชค พารวยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ มาตามกันต่อนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 4 เดือนเมษายน 2565 นะคะ สำหรับของงวดที่แล้วนะคะแอดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ หลุดเนาะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ มีสติในการรับชม ชื่นชอบคู่ไหนค่อยตามนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ มาตามกันต่อนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตร 1 นะคะ วันนี้แอดจะให้ 6 คู่เน้นนะคะ แล้วก็จะมีชุดกันให้ 5 ชุดนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ มาดูคู่แรกนะคะ คู่แรกแอดจะให้นะคะ 85 ค่ะ ตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณนะคะ มีเข้าและก็มีหลุดนะคะ 54 นะคะ 35 ค่ะ 64 นะคะ 25 แล้วก็ 68 ค่ะ ชื่นชอบคู่ไหนค่อยตามนะคะ สำหรับชุดกันนะคะ แอดจะกันให้ 5 ชุดนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ ชุดกันเนาะ ก็จะมีนะคะ 23 ค่ะ 84 นะคะ 82 แล้วก็ 92 ค่ะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ แอดขอกลับหัวให้เป็น 26 นะคะ สำหรับตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ ตัวที่แอดจะเน้นให้อย่าลืมนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ ชื่นชอบ คู่นี้นะคะ 64 ให้กลับหัวเป็น 94 ด้วยนะคะ 68 ก็กลับหัวเป็น 98 เนาะ 54นะคะ 35ค่ะ แล้วก็ 64ชุดสุดท้ายก็จะเป็น 68นะคะ ชุดเน้นนะคะ เน้นให้ 4 คู่นะคะ ตัวที่แอดชอบเนาะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันแอดจะให้นะคะ 84นะคะ ตัวที่แอดเน้นเนาะ 92 ค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แนวทางฮานอยวันนี้นะคะ เพื่อนๆจะแอดไปธุระมาเนาะ ก็เลยลงทำเป็นคลิปสั้นให้นะคะ สำหรับเลขธูปนะคะ แอดวางให้เฉพาะในไลน์นะคะ เพื่อนๆ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ แอดลงให้ช้าหน่อยเนาะวันนี้นะคะ น่าจะไม่ทันรอบแรกนะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจแอดย้อนหลังได้นะคะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่3นะคะ อันนี้จะเป็น แนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่4เนาะ เพราะว่าแอด ทำคลิปไว้นะคะ ดูคลิปจบแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องได้ลงไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ